สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับผมหมอชลินทร์ครับในนามของคณะกรรมการดำเนินการนะครับวันนี้มาเรียนชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเงินกู้เพื่อ เทศกาลทำบุญเดือน10หรือวันสารทไทยนะครับตัวผมเองก็เพิ่งทราบมานะครับว่าสหกรณ์เรามีโครงการเงินกู้ในช่วงของเทศกาลเดือน10ด้วยบางทีฟังดูก็แปลกๆตรงที่ว่าทำบุญจะต้องมากู้ตังค์ด้วยเหรอนะครับก็จะมีคนอธิบายผมว่าจริงๆแล้วสมาชิกส่วนหนึ่งที่กู้ตังไปก็เขาต้องการที่จะเอาเงินปันผลหรือเงินเฉลี่ยคืนซึ่งเราจะได้รับกันตอนเดือนพฤศจิกเนี่ยเอามาใช้ก่อนสัก2เดือนเป็นโครงการที่สหกรณ์เราเนี่ยทำมาก่อนล่วงหน้า ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายปีและพอผมเช็คไปยังสหกรณ์ข้างเคียงอื่นๆนะครับไม่ว่าที่ไหนก็จะมีโครงการในลักษณะนี้ครับก็คือเอาเงินเนี่ยออกมาใช้ก่อนนะครับซึ่งจำนวนสมาชิกของเราเนี่ยที่มากู้ตังตรงโครงการนี้ก็มีไม่ถึง 10% นะครับถือเป็นส่วนน้อยนะครับสำหรับคนที่มากู้เนี่ยครับ เขาก็บอกว่าเอ๊ะเป็นเงินที่ยังไงยังไงเขาก็ต้องได้แล้วเขาเอาออกมาก่อนทำไมต้องคิดดอกเบี้ยด้วยผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราจะมาคิดถ้าเราไม่คิดดอกเบี้ยจากท่านถามว่าได้ไหมได้ครับแต่เดี๋ยวคนที่ฝากตังเขาก็อาจจะบอกว่าเนี่ยฉันฝากตังตรงนี้แต่ฉันขอถอนก่อนถอนดอกเบี้ยก่อนที่จะถึงกำหนดสัก 2-3 เดือน ต้องให้ฉันบ้างอะไรอย่างนี้มันก็จะเกิดความสับสนความยุ่งยากหรือแม้เพื่อนสมาชิกอยู่ในโรงพยาบาลทำงานมา 20-30 ปีเคยไหมครับไปการเงินแล้วก็ไปบอกว่าขอเบิกเงินเดือนล่วงหน้าสัก 2-3 เดือนเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยก็ต้องเข้าลักษณะของเงินกู้นะครับก็ต้องผมต้องเรียนทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับส่วนเรทอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ก็เป็นประเด็นอันหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยเคยให้นโยบายกับทางคณะกรรมการว่าก่อนผมเข้ามาเนี่ยจะมีเรทอัตราดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นเงินฝากหรือเงินกู้เนี่ยหลากหลายมากซึ่งโดยเฉพาะอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ย ตอนนี้เนี่ย ของเราเนี่ยคณะกรรมการชุดปัจจุบันมีแค่3เรทนะครับเพื่อง่ายต่อการจัดการนะครับและง่ายต่อการวางแผนทิศทางทางการเงินนะครับเรามี3เรทก็คือถ้าเป็นบ้านเนี่ยก็3ปี 2.25 ปีแรก 0.5 นะครับเพื่อการลงทุนก็ 4.5 นอกนั้นเราก็ให้เป็น 5.25 ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครกู้ในช่วงของเทศกาลทำบุญเดือน10ตรงนี้ครับสมมุติว่าท่านกู้ 10,000 บาทนะครับ ท่านจะเสีย ดอกเบี้ยเบิกเงินล่วงหน้าตรงนี้ครับ2เดือนนี้ครับท่านจะเสียประมาณ87 บาท 10,000 บาทนะครับท่านเสียดอกเบี้ยแค่87 บาทถ้าท่านกู้ไป 5,000 บาทท่านจะเสียแค่43 บาทกว่า ถ้าท่านกู้ 1,000 บาทท่านจะเสียอัตราดอกเบี้ย2เดือนตรงนี้ครับ แค่8 บาทกว่าท่านกู้ 2,000 จะเสียประมาณ17 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบเม็ดเงินออกมาแล้วเนี่ยครับมันน้อยมาก เพราะฉะนั้นผมจึงมาเรียนทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ แต่ว่า วงเงินที่ท่านจะกู้ได้เนี่ย เราดูจาก เรื่องของเงินปันผลบวกกับเงินเฉลี่ยคืน และค่าใช้จ่ายที่คาดว่าจะมี เช่นถ้าท่านทำสสททกองที่ 1 กองที่ 2 หรือมีอย่างอื่นด้วยเนี่ยเขาก็จะหักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องมาเช็คยอดเงินตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราจะใช้ระยะเวลาในการเช็คไม่เกิน 5 วัน 7 วันนะครับ ตรงนี้ผมเรียนทำความเข้าใจ ส่วนอัตราเรื่องของการจ่ายเงินสสทท ผมต้องเรียนนะครับ เหมือนผมเองก็เคยเข้าใจว่า เรทในการเสียอัตราเงินในการเสียแต่ละปีของสทท แต่ก่อนผมเข้าใจว่าสหกรณ์กำหนด แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ สหกรณ์เป็นแค่หน่วยงานประสานงาน คนที่กำหนดอัตราเงินเนี่ย ก็คือส่วนกลาง คือสสททที่กรุงเทพเขาเป็นคนกำหนดมานะครับว่าปีนี้เนี่ยเขาจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ ซึ่งตามที่ผม ได้ข่าวมาตอนนี้ปีนี้นะครับกองที่ 1 ก็จะเก็บเพิ่มขึ้นนะครับ ปีนี้เป็น 5,500 บาทนะครับ ซึ่งสหกรณ์เราเป็นแค่ผู้ประสานงานนะครับ ผมต้องเรียนทำความเข้าใจก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เรียนประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโครงการกู้เงินเพื่อวันสารทไทยเทศกาลเดือน 10 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ